นี่คือร้านขายของชำที่ดูภายนอกก็เป็นร้านปกติทั่วๆไป แต่ที่ไม่ธรรมดาเลย เพราะมันอยู่ในหมู่บ้านที่มีแต่ผู้หญิงเท่านั้น ส่วนเจ้าของร้านคือพระเอกของเรื่อง โดยเรื่องนี้จะเป็นเรื่องราวของชายอายุ 30 ปี ลีจากังที่ไม่มีอะไรเลยในชีวิตล้มเหลวไปหมด แต่อยู่ๆชีวิตก็เปลี่ยน เมื่อคุณปู่ตุยแล้วได้มรดกเป็นร้านขายของชำพี่แกจึงเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่นั่น และพบกับคุณป้าสุดแสนจะเซ็กซี่และงดงาม แต่ที่แปลกเลยคือหมู่บ้านแห่งนี้เหมือนจะมีคำสาปอะไรบางอย่าง ที่ไม่ว่าฝ่ายหญิงจะตั้งท้องที่ไหน เวลาคลอดก็จะเป็นหญิง แม้จะไปนอกหมู่บ้านกับผู้ชายสุดท้ายแล้วลูกที่ออกมาก็ยังเป็นผู้หญิง และสิ่งที่ร้านขายของชำนี้ดูพิเศษใส่ไข่ขึ้นไปอีก ผมหมายถึงใส่ไข่จริงๆ เพราะมันมีพิธีกรรมในการควบคุมหญิงที่ต้องฉีดหยางเข้าไป และถ้าไม่ทำก็จะเกิดภัยพิบัติในหมู่บ้านแห่งนี้ โดยพิธีกรรมนี้ก็จะทำในร้านและใส่ไข่ตรงนั้นเลย เป็นไงล่ะครับ ใส่ไข่ของจริง และนี่คือมังฮวาที่ต้องใช้คนถึง 18 บวกขึ้นไปในเรื่องโกรี่โฮ